สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คำ ผกาโพสต์ถึงพิมรี่พาย กลายเป็นดราม่าใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับกรณีที่ทางทักษิณชินวัตรออกมาพูดถึงแม่ค้าออนไลน์สุดฮอตอย่างพิมรี่พายเรื่องการแก้ปัญหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำว่าภายในเรือนจำเขามีสนามฟุตบอลมีโรงอาหารสามารถเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวได้หรือไม่หรือถ้าตั้งโรงพยาบาลสนามมันแพงก็ไปขอพิมรี่พายตั้งให้แล้วก็เอาคนออกมาตรงนั้นซะและไปทยอยฉีดวัคซีนต่อมาพิมรี่พายก็ได้ออกมาโต้กลับถึงทักษิณประมาณว่าอย่าลากตัวเองไปเกี่ยวข้องอย่าใช้เป็นเครื่องมือในการเหน็บแนมใครนอกจากนี้พิมรี่พายยังเผยอีกว่าการที่ทักษิณออกมาพูดถึงตนเองเพียงห้าวินาทีนั้นส่งผลให้ของที่ตนเองนำไปบริจาคนั้นถูกตีกลับมาจากหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือล่าสุดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบสี่ พิธีกรชื่อดังจาก Voice ที วี อย่างแขก Lakkana Punwichai หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามคำ ผกาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขนาดทำบุญทำความดียังถูกบอยคอตเพียงเพราะทักษิณ mention ถึงนี่มันควรคิดได้นะว่าสังคมวิปริตมึงอะควรด่าความวิปริตนี้ไม่ใช่บอกทักษิณให้หยุดพูดถึงมึงถ้าเรื่องวิปริตแค่นี้มองไม่ออกก็เป็นทาสให้มาเฟียบูลลี่และทำฟาร์มบุญปลอมๆหลอกคนในสังคมจอมปลอมนี้ต่อไปเถอะถึงขนาดนางดูถูกพวก เอฟ ซี ว่าโกรธไปเถอะเดี๋ยวกูออกคลิปความดีใหม่พวกมึงก็หายโกรธหุยกูนี่น่าชาแทนงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าพูดอีกก็ถูกอีกครับพี่แขกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกดไลค์ให้ไม่ทันแล้วพี่อีกท่านบอกว่าอันนี้คือดูถูกกันมากค่ะอีกท่านบอกว่าถ้าอ่อนไหวกับคำว่าทักษิณคือติดโรคสลิ่มแล้วอีพายเอ๋ยอีกท่านบอกว่าคิดถึงเซเลอร์มูนเลยครับอีกท่านบอกว่าอยากให้คุณแขกลองไปฟังไลฟ์ของพิมรี่พายดูนะคะนี่เรานั่งฟังไลฟ์วันนี้ตอนนี้ก็ยังฟังอยู่ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเพื่อรอ F ของเราว่าเจตนาพิมรี่ไม่ใช่เท่าคำพูดที่เขามาตัดทำไฮไลท์แค่นั้นนะคะอย่างระหว่างไลฟ์ขายมีคนพิมพ์มาว่าอยากอยู่ง่ายๆให้ไปทางเดียวกับรัฐบาลนางบอกก็กูไม่ไปไงแล้วพวกมึงแน่ใจหรือว่ากูไม่ชอบทักษิณมึงแน่ใจเหรือเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ